คนขอโทษเนี่ยมีคุณธรรมมาก
ครับ
คนขอโทษเนี่ยลดตัวตนด้วย คนขอโทษเนี่ยคือคนที่ต้องการมิตรภาพ เพราะนั้นคนที่ขอโทษได้เนี่ยมีปัญญา
แต่ถ้าเราไม่ได้ผิดเราขอโทษก่อนมันจะแปลกไหมครับคุณยาย
ถ้าเราไม่ผิดแต่เรารู้ว่าสิ่งที่เรายืนยันว่าเราไม่ผิดมันเป็นความทุกข์ อ้าวฉันไม่ผิดนี่แต่มันทุกข์นะเสียงอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่การขอโทษของเราว่าขอโทษนะไม่ได้มีเจตนาหรอกนะแต่ถ้าเผื่ออะไรที่ทำไปอย่างรู้เท่าไม่ถึงการแล้วไปทำให้เธอคิดเยอะเนี่ยขอโทษจริงๆนะไม่มีเจตนาเลยนะนี่รักนะถึงได้บอกจริงๆว่าเวลาเธอทุกข์ฉันก็ทุกข์ด้วย
โอ้โหนี่ชัยชนะที่แท้จริง
อ้าว
ไม่ใช่ว่าชนะเพราะว่าเธอขอโทษก่อนฉันขอโทษก่อนแต่ว่าคือสูงไปยิ่งกว่าการขอโทษกันธรรมดาเลยนะคุณยาย
มันไม่มีถูกมีผิดหรอกความรักเนี่ยมันไม่มีถูกมีผิดมันมีแต่ทุกข์กับพ้นทุกข์ รักไม่เป็นก็เป็นทุกข์รักเป็นก็ไม่ทุกข์ ก็เลือกเอาสิความรักไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากลัวความรักเป็นสิ่งที่งอกงามได้ความรักต้องมีการขอโทษให้อภัยความรักต้อง ยอมรับข้อด้อยของคนที่เรารักได้ คือถ้าเราเนี่ยมองขาดเลยว่าเขาเป็นคนขี้โมโหอย่างเงี้ยแล้วเรายอมรับความขี้โมโหของเขาได้โดยไม่เป็น น้ำมันสาดเข้าไปในกองเพลิงแล้วก็เป็นน้ำเย็นไปเ